พวกคุณนี่สุดยอดจริงๆใช้แล้วกำจัดแมลงไม่ได้แสดงว่ายังไม่รู้จักวิธีการใช้อย่างถูกต้องเลยใช่ไหมคุณหนึ่งอยากจะถามจริงๆว่าคุณเอาไปใช้แบบไหนกันไปโรยแบบผงเหรอ หรือผสมน้ำแล้วไปฉีดทันทีตั้งแต่คุณหนึ่งเริ่มปลูกต้นไม้มาเอาไปใช้ก็กำจัดได้นะพวกแมลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมลงปากกัดแมลงปากดูดด้วงหนอนเพลี้ย แมลงหวี่ขาวไรแดงและวิธีนี้ก็ยังผิดเช่นเดียวกันถ้าคุณยังนำไปใช้อยู่ ก็คือตัวเมทาบิลอ่ะ ไม่ชัดเจนกับพวกกลุ่มแมลงโตเต็มวัย ไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงต่างๆครับด้วงหนวดยาวด้วงมะพร้าวด้วงเต่าแตงหรือพวกกลุ่มหนอน หนอนที่โตแล้วหนอนที่กำลังเป็นดักแด้อย่างเงี้ย ไม่ชัดเจนไม่สามารถไปกำจัดได้ มันจะชัดเจนก็ต่อเมื่อกลุ่มตัวอ่อน ตัวเล็กตัวเพิ่งเกิดตัวที่ไม่แข็งแรงตัวภูมิคุ้มกันต่ำ หรือว่าตัวเป็นแผล เหล่านั้นนะครับเชื้อเมทาบิลมันจะเข้าไปได้ง่ายกว่า นะ วันนี้จะพามารู้จักกับกัปตันเมทาบิลเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมและบิวเวอเรียมีประสิทธิภาพของการกำจัดป้องกันกลุ่มแมลงปากกัดและแมลงปากดูดซึ่งเป็นตัวอ่อนอย่างมีประสิทธิภาพนะตอนนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วว่าเอาไปใช้ยังไงให้ถูกวิธีใครที่เริ่มใช้แบบผิดวิธีอยู่ ใช้แบบไหนอยู่ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะ ส่วนใครที่สนใจกัปตันเมทาบิลนะครับและไม่เห็นพิกัดขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะ กดติดตามคุณหนึ่งแล้วก็ทักหาข้อความมาเดี๋ยวคุณหนึ่งจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับ